สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stealing the Diamond นะครับโห กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับโหมดไร้สาระของ <laughs> channel เรานะ หลังจากที่ครั้งก่อนนู้นหนีออกมาจากคุกได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา <laughs> ขโมยอีกแล้วเหรอเดี๋ยวมึงก็กลับเข้าไปในคุกอีก โอเคเข้าไปเลยครับ
As the mayor,
ชาดา
I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit
เพชรแม่งใหญ่จังวะ
open.
เงิน โคตรชั่วร้าย ได้ข่าวเพิ่งออกมาจากคุก มันต่อกันหรือเปล่าครับ น่าจะต่อกันมั้ง <laughs> โอ้โหระเบิดไปเลยกับ แอบเข้าไปเอาไหนครับผมได้ยินคำตอบครับระเบิดแม่งเลย โอ้โห อ๋อย <laughs> สกูตเตอร์ เอ้ยได้ยินอะไรไหมอ๋อเดี๋ยวเอ้า กดผิด เอาไปยังเปิดเผยเตะมัน ตายอยู่ดีเข้าไปยังเปิดเผยอีกรอบ ฮัชช่อ นี่ เข้ามายังเปิดเผย
Whoa.
ว้าว
We got a breach headed towards the medieval section.
มีคนเข้ามาครับ มันไม่ได้ระเบิดเข้ามานี่หว่ามันเข้ามาอย่างเปิดเผย นี่ผมเข้าใจผิดอย่างแรงนะเนี่ยเฮ้ยหออย่าง ได้ซะงั้นโอเคมาแล้วเราต้องใช้ หอก อ้าว <laughs> อย่างนี้ต้องใช้โล่เอาโล่มา กันคราวนี้ครับโอ้ยิงฟันไม่เข้าเรียบร้อยอ้าวไอ้นี่หลับอ้าวชน อ้าวกูได้เพชรเฉย อ้าวใส่ตะกร้าหน้ารถเลยแอป ไอ้บ้า ลองไหมสิ ลูกตู้ โอ้ ยิงสิยิงกูเลยยิงกูเถอะโง่ขนาดนี้ว้าวว้าว เอามือจับมาอ๋อไม่ใช่มือจับแม่งลากไปเลย
And after that, they just up and arrested him.
โอ้ยนี่มันสุด
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
มึงไม่รู้เหรอเพชรโดนขโมยไป
I figured night guarding would be much less dangerous than driving a...
แล้วนะ มายืนคุยกันสบายใจ
Crap.
บ้าจริง จบแล้วโอ้ยยังไม่จบครับโอ้มี2ดาวนี่ GTA หรือเปล่า
Nice shot.
มึงปล่อยให้กูตัดสินใจก่อนไม่ได้หรือไงหินก้อนหินโอ้โหมึงเก่งจัง
No, Johnny!
อ๋อไม่ นะก้อนหิน
Officer down, repeat, officer down!
โอ้ชิปหายแล้ว อันนี้อะไรวะ อ้าว ตายเฉยไปนี่แน่
No, Johnny! Officer down, repeat,
อะไรครับเนี่ยอ๋อ sniper bubble โอ้โหแม่งโคตรเท่โอ้ยิงฟันไม่เข้า โคตรโหดเลยมีอุปกรณ์ขนาดนี้ ขโมยได้ทั้งประเทศแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ยอ๋อสะพานขาด เดี๋ยว
Sir, place your hands where I can see them.
ใจเย็นๆเอาอ้าว
If you do not comply.
โอ้โห เพชรมึงหนักขนาดที่ว่าดึงรถลงไปได้เลยเหรอ โอ้แย่จัง โอ้เพชรยังอยู่ เอ้าเดี๋ยว
Sir, place your hands where I can. Huh?
แห
Bribery is a federal offense, sir.
อะไรเหรอ โอ้โหยิงกูตายเลย ไหนลอง sneak เข้าไปสิอยากรู้ อ้าว sneak มันมีอะไรให้เลือกอีกหลายแบบเลย <laughs> นี่กูเลือกแบบแรกนี่คือ ทางออกทางเดียวเลยนั่นน่ะไอ้ระเบิดเข้าไป เอาขอเจาะเข้าไปให้หน่อยแล้วกัน เอา creeper เอากูไม่ตายเฉยเลย
So apparently there's something in that cake, and he used it to escape.
เดี๋ยวนะ
And then I got fired.
ไม่ตายได้ไงวะ
Pretty lame, huh?
creeper ระเบิดใส่ขนาดนั้น
Yeah, I don't really like this. What? Please
โอ
shut up.
้
Oh,
ได้โปรดหยุดพูดเถอะ
I was just trying to have a conversation, you know?
กัน มันนี่แม่งเลย อ้าวไอ้บ้าคราวนี้
I was just trying to have a conversation, you know?
เราจะใช้ เครื่องบินเมื่อสงครามโลก
I gotta warn some.
อ้าวโอ้ตำรวจสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเอาอ้าวเดี๋ยว ทั้งอ้าว ไปต่อหน้าแม่งเลยอ้าว เฟลนึกว่าจะไม่เฟล ไปทางนี้ละกัน ไม่มีใครหรอกไม่ต้องมอง ไอ้หยา โอ้มีตำรวจ2คนครับทำไงดี บอกเก็บบอล ไปเลยปิกาจู โอ้โห เอาเส้นโจกมาเราเอาอะไรออกมาเนี่ยเอาอะไรวะ เอา เออเลอะแล้วไม่นะเป็ดเท fail กลับไปยังไงเนี่ย <laughs> งั้นก็เอา มนุษย์ต่างดาว ไป แดกหัวกูหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง <laughs> ซื้อหวยทำไมไม่ถูกวะ Super Mushroom แต่ดานา เป็นยักษ์คราวนี้ยิงฟันไม่เข้าไม่ต้องกลัวอาจจะไปเหยียบใส่อะไรวะนั่นน่ะ อะไรครับ เอ้า Jurassic World โอ้ นี่มันสงครามกลางเมืองเรียบร้อยอ่ะกูว่านึกว่าเพชรแตกไปแล้วอ้อบังอาจ โอ้โหนี่เราคนเดียวแล้วเนี่ยทำไมเราโหดอย่างนี้เนี่ย โอ้โห somewhere ใน Midwest
Sir? You might want to come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6.
ก็ คุณต้องมาดูตรงนี้นะ
It's coming from the museum. My god. It's over 9? Yeah.
เอาไม่ พูดคำนั้นออกมา
I'm leaving this decision up to you, Corporal.
วะ
Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching TV? Get back to work! Sorry, Chief. I'm going back to work.
วอร์ดอ้าวนี่มึงจะฆ่ากูเหรอนี่ให้กูฆ่าตัวตายกันเหรอยิงนิวเคลียร์แม่งลอย <laughs> อ้าวเดี๋ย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 วทำอะไรครับเนี่ย อ้าวระเบิดนิวเคลียร์มาแล้วอันนี้กูกดระเบิดฆ่าตัวตายนะเนี่ย เพื่ออะไรวะ อ้าวจานดาวเทียม <laughs> ปากมึงฮามาก บา เฟล อันนี้อะ อะไรวะเอาเครื่องคิดเลขเอามาทำไม1 3 3 7อะไรวะ หาร0เท่ากับ what เอ้า ไม่เข้าใจครับ <laughs> อ๋ออันสุดท้ายปิด ว้าวว้าว โอ้โหอะไร เยเกอร์ โอ้โห มันทำอะไรครับเนี่ย ตัวแม่งใหญ่กว่ากูเยอะเลยนั่นน่ะ ไม่ได้แล้ว เราต้อง ทำอะไรทำอะไรสิทำอะไรสักอย่างวิ่งโอ้โหเราต้องวิ่ง โอ้โห สุดท้ายมันก็วิ่งหนีออกมาเนี่ยนะไอตัวนั้นมันตัวใหญ่มากเลยนะสุดท้ายเราก็เป็น เอ้าอะไรเนี่ยสุดท้ายเราก็เป็นหัวขโมยแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ เพชรก็ไม่ได้ อย่าบอกนะว่าจะจบอย่างนี้ เอ้า You won the epic way เย้ แม่งเป็นอะไรที่ epic ไหนลองทางอื่นสีเมื่อกี้เราพลิกเข้าไปแล้วนะ ขอกระโดดขึ้นไป โดดอ้าวโดดออกไปไหนตกน้ำตาย ติดลบ2คะแนน Teleport อีกแล้วเหรอครับกดมา3ภาคแม่งไม่เคยจะได้ผลสักภาคเลย อ่ะกูออกมาตรงไหนเนี่ยอ่ะอ้าวหลอด มันมีตำรวจอยู่นะ Falcon Punch
Falcon Punch!
เย่
Oh?
อ้าว โดนยิง โอ้ยทำไมทำร้าย Falcon อย่างนี้อันนี้คืออะไรเฮ้ย อย่าล่องหน ตุ๊ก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 อย่าเดินชนมันก็พอ
What?
อย่าบอกนะว่ามึงเดินตกแตก ไอ้บ้า โยนเหรียญไปเลย
Oh, look, Penny.
โอ้โห มึงเร็วกว่าแฟดอีกนะนั่นน่ะ เอ้าพอช่อกัน ปิ๋ว ปุ่งเอ้า ตกแบบไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้เขาเรียกว่าตาย drop ลงไปเลยแล้วกัน อ้าฮ่า ได้ผลซะด้วยอ้าว fail ซะงั้นใช้อันนี้ โอ้ย Mission Impossible อย่างง่าย ทุบแม่งเลย แล้วแม่งก็เสือกได้ผล ไอ้ตำรวจสองคนนี้นี่ไงที่ครั้งที่แล้วมัน ไม่ทันเรานะครับ แค่นอน let's get เอา บางคนจริงๆแม่งตายเลยโอ้โหเพชรยัดตูด ไม่รู้เรื่องมึงก็ยังไม่รู้เรื่องชีส แดกชีสเข้าไป เพื่ออะไรครับ หันมามองกูด้วยนะ อ๋อหอดีตัวไป เลยเอ้า
And after that, they just up and arrested him.
มาตกตรงนี้เอาแล้วแม่งก็คุยกันไม่สนใจฟ้าดิน
Whoa, really? Yeah.
ถีบเพชรลงไป snap neck หักคอเหรอ ถีบเพชรแม่งลงไปเลย แอะ ตายคาที่ นะครับ You won the undetected way yeah ชนะอันที่มัน ไม่ต้องมีใครจับได้ไม่มีใครสามารถจับได้ หักคอซะหน่อย โง่จังวะ Rifle เอ้า <laughs> อยู่ข้างหน้ามึงยิงไม่โดนเหรอนะ กักแซดกระโดดลงไปเลย แอะ fail เฉย โอเคครับ วันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับกับเกม Stealing the Diamond นะครับ ผมนึกว่ามันจะมีจบฉากเดียว แล้วก็นึกว่าจะไม่มีอะไรมาก แต่ที่จริงมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ที่จริงวันนี้มาคั่นเวลาเฉยๆนะครับ โปรเจกต์ใหม่แล้วก็โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะตามมานะ รอสักครู่นะ อาทิตย์หน้าวันอังคารก็น่าจะได้ดูแล้วครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ บาย
ทำปากห้อย เตรียมคลิกเตรียมคลิก
กูคลิกรอเลยได้ไหม
ได้ได้
อ้าวโอ้ย The Matrix
รอดไอ้เหี้ยแมทริกเวอร์ไปแล้ว
โอ้ยนีโอยังต้องชิดซ้าย
เวอร์ไปแล้วไอ้สัส